เปิดดวงลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นเดือนที่ได้เวลาลุยทำเดินทางออนไลน์ดีมาก เจรจาก็พาสำเร็จพาร่ำรวย แถมได้โชคก้อนใหญ่จากเลขบ้านรถและที่ดิน สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีมิถุนครับ บอกเลยนะครับ มาฟังกันเยอะๆได้เลยครับ เพราะมีข่าวดีจะบอกในหลายเรื่องหลายสถานเลยก็ว่าได้นะครับ และไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยครับ เพราะต้องเริ่มแล้วนะครับ ดูสิครับ การเงินและโชคลาภของชาวมิถุนนี่จะโดดเด่นมากนะครับ เพราะในช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี้นะครับ มีดาวอาทิตย์นะครับ โคจรร่วมกับดาวพฤหัสในภพลาภะ ดาวพฤหัสได้ราชาโชคดาวที่ได้มหาอุดในเรือนลาภะโอ้แสดงว่าจังหวะนี้นะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากการงานจากการเดินทางเจรจาติดต่อนะครับเพราะดาวอาทิตย์มาจากเรือนสหัชชะลาภะเนี่ยอยู่ตั้งแต่ 13 เมษายนถึง 14 เดือนพฤษภาคมเลยนะครับ อยู่ไป1เดือนเต็มๆครับ แล้วที่จะมาเสริมเรานะครับ ก็คือดาวพุธอันนี้ดอกจันตัวโตๆเลยนะครับเพราะดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเรานะครับ ที่ผ่านมาในเดือนมีนาและเมษา2เดือนเลยนะโคจรไปเจอพระราหูคู่ศัตรูครับพุธอันธพาลวิวาทราหู แสดงว่าชาวมิถุนที่ผ่านมามีหนักมีเหนื่อย มีปัญหามีอุปสรรคเจรจาอะไรก็ยังไม่สำเร็จ แต่หลังวันที่ 7 พฤษภาคมไปแล้ว ดาวพุธดาวประจำตัวเราอยู่ในเรือน ลาภะได้ณละอุดมเกณฑ์เป็นเกณฑ์แห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ อันเกิดจากตัวเรา ความคิดความอ่านความรู้ ลงมือทำถึงได้บอกไงว่าให้ทำให้ลุยให้เต็มที่เลย และทำให้ไวห้ามลังเลชักช้าอืดอาดยืดยาดอดอีก เพราะดาวพุธเดินไวมากเสิร์ชเลย มีเวลาแค่ 7 พฤษภาถึง 25 พฤษภาคมเท่านั้นนะครับ ที่จะอยู่ในเรือนลาภะและที่สำคัญถ้าเป็นต้นเดือนเนี่ยจะดีมาก เพราะว่าดาวพุธอยู่ร่วมดาวอาทิตย์ เป็นคู่มิตร คู่วิชาการคู่บริหารจัดการ management แสดงว่าเราจะจัดการอะไรได้หลาย ๆ อย่างอย่างลงล็อกลงตัว แล้วนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จและชื่อเสียงและเกียรติยศเห็นไหมดี ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น รีบลุย รีบทำ จะประเกิดโชคลาภความสำเร็จ และโชคลาภเนี่ยถ้ามองกันเจาะลึกกับดาวพุธยังมาจากเรือนภพพันธุด้วย พันธุลาภะตั้งแต่ 7 พฤษภาคมครับ มีเกณฑ์ได้บ้าน ได้รถ ซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นนี่ใครกำลังทำเรื่องนี้อยู่รอเลยนะครับ ได้แน่นะครับ แต่ได้มากได้น้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ดาวพุธในพื้นดวงเกิดด้วยนะครับ เพราะที่ทายเนี่ยเป็นดาวจรครับ ดาวจรนี่ก็คือจรมาดีไงก็มีสิทธิ์ได้แต่มากน้อยขึ้นอยู่กับดาวพุธเดิมแต่ดาวพุธเดิมของท่าน อยู่ในเรือนที่ดีอยู่แล้วเช่นอยู่ในเรือนลาภะเรือนราชาโชคอะไรเงี้ยมีเกณฑ์จะได้เยอะนะครับแต่ถามว่าจะรู้ได้อย่างไรล่ะอันนี้ก็ต้องให้อาจารย์เกตเทวาเนี่ยอาสายินดีครับมาดูดวงเจาะลึกให้ท่านนะแต่ถ้าภาพรวมดาวจรเนี่ยดูดีเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดจังหวะที่จะมีเกณฑ์ได้หรือเลขบ้านเลขรถจะออกถามว่าโชคลาภได้จากไหนนี่ไงบอกเลย เลขบ้านเลขรถครับ มีเกณฑ์ออกได้ชัดมากนะครับตรงนี้นะภายในวันที่25ก็เช่น16พฤษภาคมอะไรแบบนี้ก็ได้หรือดาวพุธมาจากการเดินทางเจรจาติดต่อสื่อสารปากไงเจรจาอ่อนหวานที่ไทยพุทธแสดงว่าช่วงนี้เจรจาพารวยพาสำเร็จมีการเซ็นเอกสาร sign contract จะเซ็นอะไรไปเซ็นหลังวันที่7พฤษภาคมเลยนะครับจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเรามากเราจะได้ เรียก benefit ได้กำไรได้ความคุ้มค่าโอ้สุดๆเลยนะครับตรงนี้ ลุยทำ และนอกจากนั้น ดูสังเกตดีๆนะครับ มีเรือนลาภะมีดาวเยอะมาก ดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์เนี่ยจะมาอยู่ในเรือน ลาภะตั้งแต่27เมษา ไปถึงวันที่21พฤษภาอ้าวก็ที่พูดนี่ก็คือเดือนพฤษภาเกือบทั้งเดือนครับ ดาวศุกร์ก็โคจรอยู่ในเรือนลาภะด้วย ดาวศุกร์มาจากภพปุตตะปุตตะลาภะได้โชคลาภจาก ลูกบริวารลูกน้องที่ทำงานโอ้โหโดดเด่นเห็นไหมดีมากๆเลยนะครับตรงนี้ มีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนโชคลาภก็จะส่งผลให้การเงินการทองคึกคักเงินทองไหลมาเทมาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองดังนั้นชาวมิถุนรู้เลยว่าที่หนักๆที่เหนื่อยแค่2 เดือนที่ผ่านมามีนาเมษาครับ พฤษภาได้เวลารวยได้เวลาปังก็ลงมือทำเยอะๆนะครับจะประสบความสุขความสำเร็จความเจริญเงินทองก็จะมานะแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเข้าปลายเดือนเนี่ยโดยเฉพาะหลังวันที่25พฤษภาคมไปแล้วเนี่ยจะมีดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนวินาศแสดงว่าช่วงนั้นเบาได้เบา เซฟ ทำตัวอ่อนหวานเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักเนี่ยนะก็จะผ่านได้แต่เดือนพฤษภาในช่วงต้นเดือน ตั้งแต่ปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภาถึงกลางเดือนเกือบจะ20กว่าๆเนี่ยโอ้โหดาวกระจุกอยู่ในเรือนโชคลาภนะครับ เพราะฉะนั้นใครทำงานเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายลุยเลยจะดีมากๆโชคลาภก็จะมีมาสมทบให้กับเราบางคนไม่เสี่ยงโชคไม่ถูกแต่ก็ได้อะไรดีๆกลับมาอย่างแน่นอนแต่มากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะครับตรงนี้ โหเรียกว่าจุใจกันแล้วนะการเงินและโชคลาภดีมากๆนี่มาดูเรื่องการงานครับ ดาวการงานเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีอันนี้ก็ต้องยอมรับกันก่อนว่าดาวการงานเนี่ยจะย้ายเข้าสู่เดือนวินาศเนี่ยตั้งแต่30 เมษาที่ผ่านมาก็คือ อยู่ในเรือนวินาศเนี่ยทั้งเดือนนะครับแต่อาจารย์มองแล้วเนี่ยไม่ได้วินาศไปตามชื่อนะ เรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าก็ได้นะครับ 2ในเรือนการงานครับมีดาวอังคารมาครับอังคารมาแต่วันที่23 เมษายนครับ เห็นไหมได้อยู่ร่วมกับพระราหูคู่มิตรคู่ธาตุลม แล้วดาวเจ้าเรือนการงานคือธาตุน้ำ ก็คือราศีมีนเห็นไหมลมเจอน้ำมันก็เสริมกันน่ะแสดงว่าการงานเราเนี่ยบอกเลยครับ จะเป็นช่วงที่เดินทางบ่อยมากต้องออกไปพบปะเจรจาหรือใครทำเกี่ยวกับออนไลน์นะมันจะปังมากจะมีการมองเห็นการเข้าถึงการกดไลค์กดแชร์นำไปสู่การมีรายได้การปิดการขายการได้เงินได้ทองเจริญรุ่งเรืองดีนะครับบอกเลยแล้วดาวอังคารเนี่ยพูดกันตรงๆเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภด้วยนะครับดาวโชคลาภไปเจอคู่มิตรในเรือนการงานเห็นไหมก็แสดงว่า งานพาสำเร็จพาร่ำรวยทำงานเยอะๆลุยเลยหรือใครที่จะปรับจะเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนไปเป็นนายตัวเองทำเลยเปลี่ยนแล้วดีเห็นไหมการงานก็อยู่ในมุมที่รุ่งโรจน์ ยิ่งถ้า7 พฤษภาคมไปแล้วอ่ะยิ่งชัดสิเพราะว่า คู่ศัตรูในเรือนการงานหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะครับ มีแต่คู่มิตรอยู่ในเรือนการงานแสดงว่าติดขัดอะไรจะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ ยิ่งดาวการงานดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศเห็นไหม แต่เดี๋ยวพอวันที่14 พฤษภาดาวอาทิตย์ก็มาร่วมวงนะครับเป็นคู่มิตรกัน นะครับวันที่21 พฤษภาดาวศุกร์ก็คู่มิตรกับดาวพฤหัสดาวการงานก็มาอีกดาวพุธก็เป็นคู่มิตรเนี่ยคู่มิตรอยู่ในเรือนวินาศนี่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะครับ มีอะไรติดขัดก็จะผ่านได้เพียงแต่ว่าเขาจะสื่อว่าให้เราเนี่ย ไปทำอะไรแดนไกลไปทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปทำผ่านโลกออนไลน์เน้นแก้ปัญหาและจะประสบความสำเร็จและดาวอังคารเนี่ย ในอีกเรือนภพหนึ่งอ่ะ ก็มาจากเรือนอลิด้วยอลิกัมมะแปลว่าแก้ปัญหาบุกเบิกแล้วจะประสบความสำเร็จ ไม่ต้องกลัวสิครับว่าดาวพุธดาวตัวเองอยู่ในเรือนลาภะก็แก้ได้ไงบุกเบิกได้สำเร็จอย่างแน่นอนและรีบลุยรีบทำการงานนี่ก็ช้าไม่ได้นะ เพราะอะไรเพราะคู่ธาตุลมลมมันพัดไปเลยไม่ค่อยๆพัดพัดก็พัดหลุดไปเลยนะครับสองดาวพุธอีกเดินไวดาวประจำตัวเราไงว่าทำอะไรก็ว่องไว แคล่วคล่องชัดเจนจะประสบความสำเร็จ นะไม่ว่าใครทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์การขายการตลาดเซลล์ดูดีออนไลน์ก็แจ๋วยิ่งเป็นงานวิศวะการช่างเนี่ยหรือทหารตำรวจเนี่ยโอ้โหอังคารราหู คู่มิตรโอ้แล้วมีอย่างนี้นะเสริมได้อีกนะ อังคารราหูเนี่ย เป็นคู่ชู้แต่คู่ชู้ในความหมายของอาจารย์เกศเทวาก็คือ เรามีสิทธิ์จะไปฉกงานไปได้งานจากคนอื่นเช่นเราเข้าไปที่หลังนะแต่ด้วย performance หรือความรู้ความสามารถที่เรามี ไปพูดคุยแล้วเขาถูกใจอ่ะเขาเทจากเจ้าเดิมมาซื้อเราก็ได้นี่บอกเลยนี่ดวงการงานเรามีถึงขนาดนี้เลยนะแสดงว่าต้องรีบทำรีบคุยรีบไปเจรจาติดต่อสื่อสารนะครับอย่าไปอยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆอันนี้จะอดไม่ต้องกลัวอะไรเลยลุยนะจังหวะนี้เดือนนี้ ดาวอยู่ในเรือนโชคลาภถึงปลายเดือนน่ะกว่าจะย้ายออกหมดก็นู่นเลย25พฤษภาคมมาก็เรียกว่าหมดเดือนพฤษภาแล้วแล้วเดือนมิถุนายนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วถ้าใครอยากรู้ก่อนก็มาจองคิวกับอาจารย์เทวาได้นะเพราะนั้นสรุปเนี่ย เงินโชคลาภงานปังครับบอกเลย ทีนี้มาดูความรักกันบ้าง นี่แหละความรักเป็นเรื่องที่ต้องฝากเพราะความรักคือดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนวินาศไปแล้วนะครับตั้งแต่30 เมษายน นะเพราะฉะนั้นความรักเบาได้เบานะครับถ้าใครเจออยู่แล้วก็ประคับประคองดูแลกันไปหรือมีเกณฑ์จะพาคนรักไปเปลี่ยนบรรยากาศเที่ยวไปทำอะไรดีๆร่วมกันพาไปทำบุญได้หมดแต่ถ้าคนโสดยังไม่ได้เจอแล้วอยู่มาถึงพฤษภาคมเนี่ย แล้วเข้าเรือนวินาศไปแล้วเนี่ยจะเจอจะมีสิทธิ์เจออยู่นะแต่จะต้องทำตัวแบบ เรียกว่าไม่เปิดเผยไม่เอิกเกริกไม่โชว์ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปได้เหมือนกัน นะต้องคบแบบเงียบๆไว้ก่อนจะดีแล้วมีเกณฑ์เจอแบบปุบปับฉับพลัน นะครับเพราะดาวพระเจอดาวมฤตยูครับ สองมีเกณฑ์ได้เป็นเจอพ่อไม้แม่ไม้หรือต่างชาติหรือลูกกำพร้าหรือคนสู้ชีวิตอะไรแบบนี้นะครับแต่ในมุมหนึ่งก็ระวังหน่อยเพราะอังคารราหู ครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาเห็นไหมก็มีเกณฑ์ที่จะเรียกว่าไปเจอคนมีเจ้าของที่ได้มาจากการติดต่อในเรื่องการงานเพราะฉะนั้นไปคุยเรื่องงานก็วางตัวดีๆนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็ต้อง เรียกว่าฝากไว้ด้วยเลยนะครับตรงนี้และที่สำคัญ ดาวพุธเราอีกอยู่ร่วมกับดาวศุกร์อ่ะ คือดาวศุกร์มารอแล้วพุธมาตั้งแต่วันที่7 ถึง 21นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารโอ้โหความรักนี่ก็ฮอตไม่เบานะครับเนี่ย แล้วอยู่ในเรือนลาภะอีกโอ้โหมีเกณฑ์จะมีคนอยากมากินเรานะครับมีคนอยากมาใกล้ชิดเราอยากได้เราอยากจีบเราดูให้ดีแล้วกันนะเพราะช่วงที่บอกเนี่ยดาวคู่ไปอยู่พินาศแล้วนั้นทำอะไรก็ ไต่ต่อให้รอบคอบนะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ย ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยจะดีกว่านะครับ เพราะพุธศุกร์เนี่ยก็พุธก็ตัวเรานะศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุเราแสดงว่าเรามีเกณฑ์จะเจรจาจะหยิบจับทำอะไรแล้วมันได้โชคได้ลาภเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จครับ นะโฟกัสด้านนี้ได้เลยก็จะ ดีมาก หรือเสริมอีกนิดหนึ่งก็คือเรามีดาวเสาร์ร่วมดาวเกตนะครับอยู่ในภพสุภะ เอาแล้วแสดงว่าไปมูไปไหว้เทพมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเหมือนเป็นกำลังภายในเสริมเราอีกนี่นะโดยเฉพาะพ่อปู่พญานาค โดดเด่นนะครับตรงนี้ มูแล้วก็ขึ้นอีกนะครับช่วงเวลานี้ สุดท้ายเรื่องสุขภาพแน่นอนมีนาเมษามีเกณฑ์ป่วยเจ็บได้หมดเพราะเจอคู่ศัตรูแต่ถ้าหลัง7พฤษภาคมไปแล้วมีเกณฑ์ หายป่วยหายเจ็บหายจนด้วยพูดอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ดูแลสุขภาพไปดีเพราะหลังวันที่25พฤษภาคมดาวพุธไปอยู่ในเรือนวินาศไงก็มีสิทธิ์ที่จะเบาลงหรือเจ็บไข้ได้ป่วยได้อะไรอย่างนี้นะก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับส่วนเรื่อง รถ ครอบครัวอะไรเนี่ยก็อย่างที่บอกมีเกณฑ์เลขบ้านเลขรถออกหรือบางคนซื้อรถ ได้บ้านได้รถเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากหรือจะให้อาจารย์เกตมาดูฤกษ์งามยามดีในการออกรถก็ยิ่งดีครับ เพราะนั้นภาพรวมนี้โดดเด่นนะผูกดวงแล้วมีแต่ดาวคู่มิตรนะดาวจรเป็นคู่มิตรในเดือนพฤษภาคมก็ส่งผลให้ชาวมิถุนนะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองร่ำรวยและเสริมมาเข้าไปอีกนะครับเลขมงคลครับ51790ครับขอให้ชาวมิถุนเฮงๆรวยๆเลยนะครับตรงนี้แต่ที่สำคัญครับ อย่าลืมครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยนะครับยิ่งดีจะได้เป็นข้อมูลที่ดีมากๆนะครับเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้อาจารย์เกตเทวาก็ได้ครับตรงนี้ แต่ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปเนี่ยเป็นดาวจรนะครับคือวงกลมสีแดง10ดวงเท่านั้นแต่ถ้าของเดิมอ่ะเห็นไหมครับต้องดูดาวเดิมในกรอบสีน้ำเงินก็คือดาวเดิม10ดาวจรอีก10อีก12เรือนภพอีก8ทักษา9 8 9ช่องเนี่ยรวมแล้วมีความเป็นไปได้ในชีวิตเราอ่ะ 9,600 แบบ แต่อาจารย์คิดว่าดูค่าครูเพียง799 บาทนะนาทีนี้ตอนนี้เท่านั้นอนาคตขึ้นอย่างแน่นอนครับใครอยากดูดวงลึกๆแม่นๆโดยเฉพาะดาวพุธเห็นไหมที่บอกว่าอยู่ในเรือนลาภะ เฮ้ยจะได้มากได้น้อยต้องทำยังไงถึงจะได้เนี่ย ผมมีทางบอกต้องดูพื้นดวงจองมาเลยครับแอดไลน์ @เกเทวา65หรือสแกน QR code ครับ นะแล้วทำตามที่ไลน์บอกโดยไม่ต้องกังขาไม่ต้องสงสัยจองมาได้เลยบางคนได้ดูภายใน 1-2 ชั่วโมงแต่ถ้าช้าสุดก็ไม่เกิน 24 ชั่วโมงเพราะอาจารย์เกต full time ตรงนี้แล้วจะมีสีมงคลเลขมงคล นะครับแล้ววิธีแก้อีกวิธีเสริมดวงอีกเยอะแยะมากมายเพราะประสบการณ์10 กว่าปีแล้วดูมาเป็นหมื่นๆดวงนะครับตรงนี้ฝากไว้เลยนะใครอยากดูจองคิวมาได้เลยนะครับและแน่นอนครับดาวพฤหัสบดีย้ายอาจารย์เกตมีทำบุญรับดาวพฤหัสบดีย้ายครับผม และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปี อาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง VIP กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุข ความสำเร็จ ความเจริญ บุญกุศล ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับ เทพแห่งความสำเร็จ ความสุขสมหวังดังปรารถนา มีความรัก มีครอบครัว มีความมั่นคง อุดมสมบูรณ์พูนสุข มีปัญญาดี มีสติ มีองค์ความรู้จริง รู้แจ้งสอบติด การงานก้าวหน้า เลื่อนขั้นขยับขยาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ณเมตตามหานิยม คนอุปถัมภ์ค้ำชู ค้าขายดีสุดๆ เสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวย สุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ LINE @greattewa65 ทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้าย บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือน ปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิด โอนบูชาดวงแผ่นทอง VIP มาที่ 499 บาทเพียงเท่านั้นครับ และขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวัง อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ